ทานแล้วรู้สึกว่าอาการมันทุเราและดีขึ้นเริ่มไม่ค่อยปวดแล้วในหนึ่งซองในหนึ่งกล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ยดิฉันทานแค่3ซองที่จริงทานสองซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงองงนอนิดนึงมันเหมือนกับว่ามันไม่กล้ามันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ามารทราบวัาคือเหยียดตรงไม่ได้วันที่สองเนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้เดินก็สามารถลงน้ําหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติจากกินข้าวแล้วผมก็ใช้ดีบูลเนี่ยกินเข้าไป1เม็ดนะนะแล้วใช้เวลาแค่กินไป3วันเท่านั้นนะนะในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้น มันหายไปเลยนะครับแล้วมันหายเป็นปิดทิ้งนะผมเป็นโรคปวดเขา่าเข่าบวมเวลาเดินก็จะเจ็บแป๊บแปบ๊ขึ้นชั้นบนไม่ได้เลยนั่งกราบพระก็ไม่ได้จนวันหนึ่งมีเพื่อนนำเนี้ยค่ะดีบูเน่มาให้ทานทานไปได้สองกล่องอาการดีขึ้นมากเลยค่ะ ในช่วงปีพุทธศักราช2,543ถึง2,553องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อผู้ป่วยด้ยวยโรคดังกล่าวอายุเฉลี่ยอยู่ที่40-60ปีมีสถิติผู้ป่วยด้ยวยโรคข้อเสื่อมถึง50%ดีบูล เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์นเอแพรนเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้อ,อเส็บได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไขมุกสายพันุพิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อมดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูลประกอบด้วยไพ่าบาร์เอ็กทรกซัซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อวัยวะะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกายเทอร์มริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสำรวจในประเทศไทยประชากรจำนวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุนโดย80%เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบโรคข้ออักเสบรมตอยโรคข้อ่อม โรคกระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึงหนึ่มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูลจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา